โอ้ยดอกใหญ่ดิแท้ดอกใหญ่เสียนเห็นง่ายอยู่นี่ ดำขาเหลืองแกอุ้ยดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกงามจ้ะ นี่ ค่อยๆหาอ๋อ เขาป้าหาเห็ดอีกแล้วจ้ะ ช่วงหน้าหนาวก็สิมีแต่เห็ดมู่นี่ล่ะนี่นี่นี่ นี่อยู่นี่พี่พี่ดอกบักไงปาด เห็นปะ นี่ อ่อนๆเลยเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย ตกตาดีๆนี่พี่ปาดเกือบสิเน่า เออมันมักออกน้ำเย็นๆจังสิ นี่ น้ำเย็นๆน้ำปลาอัน น้ำมันนั่น หญ้าสุน พี่มาปอมมาพี่ นี่นี่นี่หาเอานี่มีแต่ดอก เฮ้ย กูอยู่นี่ล่ะทางนี่ล่ะมา เอาก็ขามถนนมานี่ล่ะ <laughs> มากับ ปอมมีอะไรกี่ มาแล้วจ้าเห็ดดำขาเหลืองแล้วเบิ่ง งามงาม ดอกใหญ่ๆเลยบอกอุ้ยแล้วเบิ่ง
เนี่ย
ดอกงามๆแข็งๆเลยเนาะ เพีย เพีย เพียอีกพี่พี่ พี่มาแล้วเฮามาแล้วเพีย
ที่แรกว่าสิบ่ได้กิน
เพีย เพียพี่น้องมีแต่ดอกงามๆปื
ย่างหายากยากก็สิได้เห็ด๊
ดพอจนได้
ป้าขาบักแง
ขาบอกไงปุ่นน่ะ
เก็บได้หมกหนึ่งคนละหมกไปเก็บไปพุ่นมึง
เออ เอาตัดขาวเลยนี่กูสิไทยเอา
ป้า
มันต้องมีอีกฟังทางผุ่นเพราะว่ามันซุ่ม
พูดล่ะว่า
อือ
นึกว่าสิบ่ได้กินเห็ดแต่ปีนี้
ปื๊ดงามคักเนาะ ดอกปอกยางงามเลยเบิ่ง เพื่อนสาวเก็บโอ้ยหมานแล้ว
มันแท็กซี่กับพ่อยางนะมันน่ะ
เออ เดี๋ยวสิไปงานมึงน้ำมันนั่นมันตรงนี้ล่ะ
เก็บเอาใส่กัน
มีไหมน้ำน้ำน้ำมันนั่น ตรงนี้ล่ะ พี่ ถ้าพี่ปวดนะพี่ ตาก็เนี้ยมหาน้ำอีกเด้
เดี๋ยวไปเก็บเอาตั้งกันนะ
งามงาม เก็บเก็บเก็บกว่า
เก็บเอา
มึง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 ดอกมูนี้
ญาติคนละหมก
ระเบ้าเพีย ปวดพัว มึงดอก เขามันอุดมสมบูรณ์น่ะระเบ้าเนาะ โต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  ปาดระเบ้า ยวน สุนในตัวใหม่
ก็สิญาติกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
ปาดเกือบสิได้เรียนญาติกันยานบ่ได้ถ่ายคลิป
อืมจะได้บ่
<laughs> เดี๋ยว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 ถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน เออ มันมักออกน้ำหนาหนาวเย็นเย็นอากาศเย็นเย็นเนาะเห็ดอันนี้เนาะ อ๋อเก็บเอาใส่ตะกร้าเดียวไปเล่นตัดขา
มึงก็เอา
เออนั่นแหละเดี๋ยวไปพ่ออีก ยานแต่ว่ามีถุงใส่ขันเห็นแบบนี้เดียว ดอกงามเดี๋ยวเดี๋ยวหาอีกหาอีก พ่ออีกกระทายอีกคือเกือบสีเนาก้อนนอนละเบอ
สิว่าเข้ามาเพิ่นว่า
เออ ดอกแข็งดีดีเห็ดหนาหนาว
เป็นลวกลวกนั่นยุบ
ยุบอืมหลายๆก็ยุบ
พัดใส่หัวละข้าไหม
อืม
สันนี้เนี่ย
โอ้ยตาไหล ใช่ละเห็นอยู่บางไหนพี่พี่อีปอมเอ้ยพี่พี่พี่แล้วเบิ่งพี่พี่ อืมบ่เสียเที่ยวตัวเนี่ย ขวานสวนก็ยุบตายหมดแล้ว เห็ดหมูนี่มักออกกัน ซุ่มซุ่ม อืม สวนกันมานี่ หมอกก็ลงหลายเด้ แต่ว่าตก <laughs> กูตกหลุม <laughs> ขาตกหูหลุมมันเลย โอ้ย ปีหน้าจำไปเลย
เลยไปกินสักหน่อยก็ออกมาแล้วก็
พูดนะ เก็บเอา ปีหน้าจำไปเลยปลานี่ปลามันอื่นเคยออก มันสิมักออกน้ำปลาหกหกสี่ละนี่ เพอเพอเฮ็ดเพิงอาจสิออกได้แต่ว่าเฮามาสา
บ่แม่น
แม่นบ่น่ะ พูดน่ะ
เบิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
พูดน่ะ สวยประหารแล้วนี่สวยประหารแล้วนี่นี่อันตรายนะจ๊ะนี่ นี่ สวยประหารนี่แดงๆนี่ กินแล้วตายเลยนะจ๊ะนี่หกภายในหกชั่วโมงเลยนี่ สวยแต่สวยแต่ ตายเบียนะจ๊ะ ปาดแล้วเบิ่งเห็ดเผิงเน่าดอกนี่ดอกบอกง่าย เน่าถิ่มมามามีคนมาพอเงาะแล้วเบิ่ง วู้ยคันเป็นมาพอก้อนหนานี่ก็คือสิ ปวดพัว เบิ่ง คือสิดอกเดียวนี่แกงอิ่มเลย เพิงหวานนะนี่เน่าถิ่มซ้ำ ปาด ตัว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  เจอแล้วเห็ดหนังไก่ งามๆเอ้ยเหลียวมากก็เห็นรถ เอ้ยคือออกมูหน่อยแท้ นี่ เห็ดหนังไก่โอ้ยแตก ออกมูหน่อยแท้ อืม โอ้ยเป็นเห็ดดำขาเหลืองปะเนี่ยมอแมนหมานจ้าหมานหมานเห็ดดำขาเหลืองเห็ดหนังไก่ มือนี่หมานจ้าบ่ลูบจ้ามากับเพื่อนสาว เห็ดดำขาเหลืองได้อยู่เห็ดหนังไก่เห็ดแครอท ถือว่าหมานจ้ามือนี่ ไม่หลุบนะจ้าหมานจ้า